นี่ทางที่กำลังสร้างครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ นี่มานี่ ทะลุนี่ ปางงิ้วแยกปางงิ้วไปสุพรรณบุรี ทางนี้ไป วัดชโย ทางนี้เข้าเมืองอ่างทอง นี่ครับป้าย โครงการก่อสร้าง ทางแนวใหม่ สายทางเลี่ยงเมืองอ่างทอง ตอนที่ 4 จังหวัดอ่างทองที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภา จนถึง 1 ธันวา 69 โครงการโอ้ปีหน้านู่นนะ นี่ อันนี้ตรงสายเอเชีย สายเอเชียก็ตรงใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับ หุ่นเหล็กอะหุ่นเหล็กอะ ใกล้ๆกับหุ่นเหล็กแยกตรงนั้นนะ นี่ครับทาง ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ทางเลี่ยงเมืองอ่างทองตรงนี้ตอน 2มันมีหลายตอนนะหลายช่วง ที่ข้ามถนนนะ ตรงนี้ข้าม ไม่ใช่ข้ามเจ้าพระยานะ สะพานข้าม หนองจระเข้คุด หนองจระเข้คุด ถ้า ไปทางโน้นก็หมายเลข 32สายเอเชีย ถ้ามาทางนี้ก็ไปวิเศษชัยชาญ ไปสุพรรณบุรีนะวิเศษชัยชาญ นี่กำลังก่อสร้างอยู่ข้างหน้าด้านหน้า ข้างหน้า นี่ตรงนี้นี่ ข้างสะพานยกสูงยาวเลยนะ ตรงก็ตรงไปก็ไปข้ามเจ้าพระยา ไปถนนอีกเส้นหนึ่ง ข้ามถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปสายเอเชีย ตรงนี้ก็จะไปนี่ แยก ไปวิเศษชัยชาญ ไปสุพรรณบุรี โดยไม่ต้องเข้าเมืองอ่างทอง ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ไปสุพรรณบุรีก็ง่ายเลยทีนี้ จากสายเอเชียก็ตรง ใกล้ๆหุ่นเหล็กอะ ตรงใกล้ๆหุ่นเหล็กนะแยกตรงใกล้ๆสายเอเชียแยกหุ่นเหล็กแล้วก็ตรงมา ทำมันเสร็จแล้วนะเสร็จปลายปีหน้านู่น ปลายปี 69